ก็สนุกสนานค่ะ แบบเพื่อนๆทำกันเต็มที่แล้วก็หนูก็เต็มที่ค่ะ คือแบบเฮฮาเต้นกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Too much so much นะ
ถือว่าสวัสดิ์ก็เต็มที่อะค่ะ กำลังรอว่ากล้องจะจับหรือเปล่าก็ไม่จับค่ะ <laughs> กล้องไม่จับก็เต้นไปต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อันนี้กล้องมาจับเราเต้นได้นะคะซิลวี่อยากเต้นหรือเปล่า
จริงเหรอคะ
เต้นได้เต็มที่
ดูเขินนะ ดูเขินนะ อยากเห็นไหม อยากเห็น อยากเห็นมาเต้นคู่ Loving You Too Much So Much หนึ่งสองสาม
เลิก
เอาแน่นะต้องเต้นนะหนึ่งสองสาม Loving เอ้ย
เอ้ย อะไรลูก ก็เต้นสิ ก็เต้นเนี่ยเต้นอยู่เนี่ย
สามคนค่ะ Loving You Too Much นะคะ
โอเค หนึ่งสองสาม
ห้าหกเจ็ดแปด Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงอยาก
ชิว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 ได้ไหม ไหม
มันจะไล่ไล่ใครหรือเปล่า
Loving you too much, so much, very much right now. ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมหรือไม่ดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes เบื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมากับใจที่เต้นรัว